โจทย์บอกมานะครับน้องว่าถ้า ซี หนึ่ง เป็นจุดศูนย์กลางของวงรีซึ่งมีสมการตามนี้ และ ซี สอง เป็นจุดศูนย์กลางของรูปไฮเปอร์โบลาซึ่งมีสมการตามนี้ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือแล้วจุดศูนย์กลางของวงกลมที่ผ่านจุด ซี หนึ่ง ซี สอง และจุดกำเนิด คือจุดใด หางั้นน้องก็มาหา ซี หนึ่ง กันก่อนนะครับ หาจุดศูนย์กลางของวงรี ซึ่งให้สมการมาอยู่ในรูปทั่วไป น้องต้องทำให้สมการนี้ให้มันอยู่รูปฟอร์มของวงรีนะครับ ขั้นแรกนะครับน้องก็ย้ายค่าคงตัวมาไว้อีกฝั่งหนึ่งเลย จากลบหนึ่งร้อยสามสิบเก้าย้ายมาฝั่งนี้กลายเป็นบวกหนึ่งร้อยสามสิบเก้า เอาต่อมานะครับ x ก็อยู่กับ x y ก็อยู่กับ y น้องก็ได้เป็น ห้าเอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สิบ เอ็กซ์ เว้นช่องไว้นะครับ บวก เก้า วาย กำลังสอง ลบ สามสิบหก วาย เว้นช่องไว้นะครับ เอาต่อมานะครับน้องก็ดึงค่าของตัวที่เป็นตัวร่วมเลย ตรงนี้ค่าของตัวที่เป็นตัวร่วมก็คือห้าน้องก็ดึงห้าออกมาก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ และตรงนี้ค่าของตัวที่เป็นตัวร่วมก็คือเก้านะครับ น้องก็ดึงเก้าออกมาเลยก็จะได้เป็น y กำลังสองลบ สี่ วาย ต่อมานะครับน้องทำพจน์นี้ กับพจน์นี้ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังหลังก็คือหนึ่งนะครับ บวกหลังกำลังสองน้องจะได้เป็น บวกด้วยหนึ่งกำลังสอง และพจน์นี้นะครับ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังหลังก็คือสองนะครับสองคูณสองได้สี่ บวกหลังกำลังสองน้องจะได้เป็น บวกด้วยสองกำลังสอง แล้วต่อมานะครับอะไรก็ตามที่น้องบวกเพิ่มฝั่งนี้ น้องต้องบวกเพิ่มฝั่งนี้ด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับน้องหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง แต่น้องมีห้าคูณอยู่ข้างหน้าดังนั้นสิ่งที่น้องบวกเพิ่มก็คือห้าคูณหนึ่งก็คือห้านะครับ ดังนั้นฝั่งนี้น้องก็ต้องบวกเพิ่มด้วยห้า แล้วตรงนี้สองกำลังสองได้สี่ เก้าคูณอยู่ข้างหน้าดังนั้นสิ่งที่น้องบวกเพิ่มเข้ามาก็คือเก้าคูณสี่ก็คือสามสิบหก ดังนั้นฝั่งนี้น้องก็ต้องบวกสามสิบหกเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ต่อมานะครับพจน์นี้น้องก็จะได้เป็น ห้า คูณกับวงเล็บ x ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสองนะครับ บวกกับเก้า คูณกับวงเล็บ y ลบสอง ทั้งหมดกำลังสองนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบวกห้าได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกสามสิบหกได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ต่อมาน้องเอาหนึ่งร้อยแปดสิบลงมาหารฝั่งนี้ ตรงนี้น้องก็จะการแยกเศษเลยนะครับ ห้าตัดหนึ่งร้อยแปดสิบไปได้สามสิบหกนะครับ เก้าตัดหนึ่งร้อยแปดสิบไปได้ยี่สิบ อ่าดังนั้นสมการนี้อยู่รูปของฟอร์มของวงรีแล้วนะครับ ซึ่ง เอช เค เนี่ย ก็คือจุดศูนย์กลางของวงรีนะครับ ซึ่ง h นะครับน้องก็คือค่าของ x ที่ทำให้พจน์นี้เป็นศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์ดังนั้น h ก็คือหนึ่งนะครับ และ k นะครับน้องก็คือค่าของ y ที่ทำให้พจน์นี้เป็นศูนย์ สองลบสองเป็นศูนย์ดังนั้น k ก็คือสองนะครับ จุด ซี หนึ่ง คือจุดศูนย์กลางของวงรีดังนั้นน้องก็จะได้มาแล้วนะครับว่า ซี หนึ่ง ก็คือจุดหนึ่งสอง ต่อมานะครับน้องก็มาหาจุด ซี สอง ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของไฮเปอร์โบลานี้กันนะครับ น้องต้องทำสมการรูปทั่วไปเนี่ยให้อยู่รูปฟอร์มนะครับ ขั้นแรกน้องก็ย้ายค่าคงตัวมาไว้อีกฝั่งหนึ่งจากบวกยี่สิบแปดก็จะกลายเป็น ลบยี่สิบแปดนะครับ ต่อมานะครับ x จับกับ x y จับกับ y น้องจะได้เป็น สี่ x กำลังสอง บวก ยี่สิบสี่ x เว้นช่องไว้นะครับ ลบ y กำลังสองบวก สี่ y เว้นช่องไว้นะครับ ต่อมานะครับน้องก็มาดึงค่าคงตัวที่เป็นตัวร่วม พจน์นี้น้องก็ดึงสี่ออกมานะครับน้องก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก หก x และตรงนี้นะครับน้องก็ดึงลบหนึ่งออกมา น้องจะได้เป็น y กำลังสองลบ สี่ y ก็คือข้างหน้า y กำลังสองตรงนี้มันต้องเป็นบวกกันนะครับน้อง น้องจึงต้องดึงค่าลบมันออกมา ต่อมานะครับน้องก็ทำตรงนี้กับตรงนี้ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังหลังก็คือสามนะครับสองคูณสามได้หก บวกหลังกำลังสองน้องก็จะได้เป็น บวกด้วยสามกำลังสอง และตรงนี้ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังหลังก็คือสองนะครับสองคูณสองได้สี่ บวกหลังกำลังสองน้องก็จะได้เป็นบวกด้วยสองกำลังสอง ซึ่งอะไรก็ตามนะครับน้องน้องทำกับฝั่งนี้ น้องต้องทำกับฝั่งนี้ด้วย และตรงนี้นะครับน้องสามกำลังสองได้เก้า สี่คูณบวกเก้าน้องจะได้เป็นบวกสามหก ตอนนั้นฝั่งนี้น้องต้องบวกสามหกเพิ่มเข้ามาเหมือนกันนะครับ น้องก็มาดูตรงนี้นะครับสองกำลังสองได้สี่ มีลบอยู่ข้างหน้าลบเจอบวกได้ลบ ตอนนั้นฝั่งนี้น้องลบสี่นะครับฝั่งนี้น้องต้องลบสี่ด้วย ต่อมานะครับตรงนี้น้องจะได้เป็น สี่กับวงเล็บ x บวกสาม ทั้งหมดกำลังสอง ลบกับวงเล็บ y ลบสอง ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ ลบยี่สิบแปดบวกสามหกได้แปดนะครับ แปดลบสี่ได้สี่นะครับ ต่อมานะครับน้องเอาสี่ลงมาหารฝั่งนี้ สี่ตัวนี้ก็จะตัดสี่ตัวนี้ไปนะครับ ตอนนั้นสมการนี้จะอยู่รูปของฟอร์มไฮเปอร์โบลาแล้วนะครับ ซึ่ง เอช เค นะครับน้องก็คือจุดศูนย์กลางของไฮเปอร์โบลา ซึ่ง h นะครับน้องก็คือค่าของ x ที่ทำให้ตรงนี้เป็นศูนย์ ลบสามบวกสามเป็นศูนย์ดังนั้น h ก็คือลบสามนะครับ k นะครับน้อง ก็คือค่าของ y ที่ทำให้ตรงนี้เป็นศูนย์ สองลบสองเป็นศูนย์ดังนั้น k ก็คือสองนะครับ ซี สอง คือจุดศูนย์กลางของไฮเปอร์โบลาดังนั้น ซี สอง ก็คือจุดลบสามสองนะครับ